รวยง่ายๆ ซิ้วให้โชคแจกทองนับล้านลุ้นสร้อยคอทองคำและทองคำมูลค่า 100,000 บาททุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า1,200,000 บาท กดดอกจัน 468 ดอกจันตามด้วยรหัส 8 หลักกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกถึง 30 ตุลาคมนี้ ยิ่งส่งมากยิ่งได้ลุ้น
ผมดีครับผมก็กลับบ้านเมื่อวานนี้ตอนช่วงประมาณเที่ยงๆ หลังจากกลับไปเท่านั้นแหละครับร้องไม่หยุดเลยครับผมโอ้โหทำไมตอนอยู่โรงพยาบาลไม่มีร้องสักแอะแต่พอกลับบ้านไปนี่ประมาณทุกชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง ตอนอยู่โรงพยาบาลคุณหมอให้นม ทุก3 ชั่วโมงเนาะแต่อันนี้ต้องให้ทุกชั่วโมงครึ่งเลยครับกลับบ้านแล้วก็เน้นให้นมแม่เพราะว่าคุณแม่เริ่มผลิตนมได้ค่อนข้างเยอะแล้ว
ตอนนี้ทั้งคู่เริ่มคุ้นชินกับการเลี้ยงหรือยังคะ
อะไรนะครับอ๋อ
เลี้ยงชินหรือยัง
ชินหรือยังก็จริงๆแล้วมันน่าจะต้องเรียนรู้กันไปอีกสักพักหนึ่งอะครับผมเพราะว่า เราเปลี่ยนหรืออายุเขามากขึ้น การเปลี่ยนห้องการเปลี่ยนเวลาอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งเด็กและทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะต้องปรับกันไปเรื่อยๆ
เราเป็นมือใหม่ทั้งคู่แล้วมีใครช่วยดูแลที่บ้านนะครับ
ใช่ มีคุณแม่ฮารุเขา พอดีซื้อบ้านให้คุณแม่ฮารุเขาอยู่ใกล้ๆก็เขาจะมาหาได้ตลอดเวลาแล้วก็ มีแม่บ้านที่เขามีลูกเยอะ <laughs> ก็โชคดีไปเขาก็จะช่วยเตรียมของอะไรอย่างนี้ให้แต่ว่าอยากให้งานหลักๆเป็นงานของคุณพ่อคุณแม่มากกว่าลูกจะได้ ลูกและเราจะได้ผูกพันกันอย่างเงี้ยครับ
อุ้มน้องได้ยังคะสองมือ
สองมืออุ้มไม่เป็นครับอุ้มเป็นแต่มือเดียว <laughs> มันยากมากเลยเพราะว่า ต้องคอน้องต้องอยู่ตรงแบบข้อพับเราพอดีแล้วกายกลัวน้องเขาจะกลิ้งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับผมก็เลยถนัดกว่าถ้าเอามือข้างเดียวของเราเนี่ยจับตรงคอตรงหัวไว้เลยแล้วก็เอาแขนข้างนั้นแหละหนีบขาเอาไว้
อาบน้ำมาได้
ใช่
ต้องไปเรียนเพิ่มไหมคะ
ไหมคะ
ไม่ได้เรียนเพิ่มเลยครับแต่ว่า อีกสักพักหนึ่งก็คงชินครับผมอาบน้ำก็เป็นหน้าที่ของกายตอนนี้เพราะว่าฮารุเขายังก้มๆไม่ค่อยได้
อืม
เพราะว่าแผลของการผ่าตัดก็
ปวดแผล
เนี่ยครับเดี๋ยวต้องรีบกลับไปอาบน้ำให้ลูกเพราะว่าหมอเขาไม่ให้อาบช่วงเช้าให้อาบช่วงประมาณสายๆแล้ว
เออ